เจ็ดร้อยยี่สิบบาทค่ะเพื่อนๆ คิดเป็นเงินไทยนะ แม่งโคตรถูกเลยนะคะ หูฟังที่เป็นบลูทูธเนี่ย สมัยนี้เนี่ยไม่ต้องใช้แบบอย่างนี้กันแล้วนะจ๊ะ ซึ่งอย่างนี้เนี่ยบอกตามตรงว่าซื้อมาแล้วก็พังซื้อมาแล้วก็เดี๋ยวก็หูข้างนึงเออได้ยินเดี๋ยวอีกข้างนึงไม่ได้ยินสุดท้ายแล้วรวมๆกันนะเก็บตังค์ซื้อแบบว่าอย่างดีไปเลยนะคะ อย่างของเอ่อ AirPods ของ Apple นะคะก็ดีใช้ดีจริงๆนะคะ แล้วก็ใส่หูฟังทุกคืนแต่บางทีเนี่ยมันหลุดลงใต้เตียงนะคะ เวลาเราหลับนู่นนี่นั่น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ยก็เลยเป็นสาเหตุที่เราลองดูใน Amazon ก็เลยได้ อันนี้มาค่ะ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ราคาแค่ สิบแปด ปอนด์เท่านั้นเองนะคะใน Amazon แล้วฉันเป็นสมาชิกของ Amazon Prime นะคะ เขาก็สั่งวันนี้นะคะพรุ่งนี้ได้นะคะ สั่งเมื่อวานวันนี้ได้ก็เลยมารีวิวกันนะจ๊ะนี่ของยี่ห้อจีนจ้ะ ที ดับเบิลยู เอส ทู Wireless Earphone นะคะ เฮ้ยแต่เราไม่รู้ว่าดีไม่ดีนะเดี๋ยววันนี้มาดูพร้อมๆกันนะคะ แกะเลยนี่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 นะคะ แล้วเขาบอกว่า นะวิธีการชาร์จนะคะก็ เออใช้เวลา สี่สิบห้า นะคะนาทีก็เกือบเกือบชั่วโมงนะคะกว่าจะชาร์จจนเต็ม แล้วมันสามารถใช้ได้ถึง นะคะฟังเพลงได้ถึง หก ชั่วโมงเพื่อนๆ หก ชั่วโมงเต็มๆเลยนะคะในการฟังเพลงอย่างยาว อืมแต่ว่า เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะ ยังไม่รู้ว่าเสียงเนี่ยคุณภาพของเสียงเนี่ยจะดีหรือไม่ดีนะคะ ใครที่อยู่ ยู เค จะได้คุณจะได้ซื้อตำได้นะคะ เพราะว่ามันไม่แพงนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้สบายสุดเพื่อนๆจ๋าเวลาทำอาหงทำอาหารนะคะ คุณแม่คงแม่ค้าสาวไทยขายอาหารเนี่ย บางทีเนี่ยใช้แบบนี้นะคะ บอกตามตรงว่ายุคนี้ใช้แบบนี้ดีสุดค่ะเลิศสุดค่ะอีพวก earbud ear ear อะไรแบบนี้ยัดใส่หูเนี่ย เออ รับเอ่อออเดอร์ลูกค้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ผัดอาหารไปด้วยคุยไปด้วยอะไรแบบเนี้ย เออ เก๋เดียว อ่ะ แกะกล่องจ้า เฮ้ย กล่องโคตรเก๋เลยเพื่อนๆ คุณภาพนะจ๊ะ กล่องนี้ทำแบบคุณภาพ เจ็ดร้อยห้าสิบ นี่คือกล่องทำแบบคุณภาพก็จะเป็นเอ่อ wireless music นะคะ touch control นะเขาเขียนอยู่ตรงนี้แล้วก็ stereo sound นะจ๊ะ ข้างกล่อง อ่ะ แกะออกมาจ้า แกะออกมาก็เฮ้ย ดูนี่ก็จะมีนะคะ เป็นเคส อูแต่เคสค่อนข้างใหญ่เพื่อนๆ เคสมันค่อนข้างใหญ่เลยนะจ๊ะ แล้วอันนี้ก็เป็น หูฟังนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวของหูฟังกันก่อนนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋า ดูของ นี่ค่ะคุณภาพนะจ๊ะโอ้ ค่อนข้างเบานะคะเพื่อนๆไม่ได้มีความหนักเลยคุณภาพ นี่ก็เตรียมการรอสำหรับ pair กับ telephone นะคะด้วยระบบบลูทูธนะจ๊ะเดี๋ยวเราลองใส่เข้าก่อนนะเพื่อนๆจ๋า อ่ะ แต่ก็ดูเทอะเหมือนกันนะเธอ เทียบกับของไออ่า เออ จริงๆแล้วว่าบอกตามตรงว่ามันน่าจะมีของขนาดนะคะขนาดน่าจะมีแบบว่าเออ รูตรงเนี้ยน่าจะมีแบบว่า อีตัวเนี่ยตัวพลาสติกเนี่ยเพื่อนๆ มัน คุณภาพก็ห่วยอ่ะเออจริงๆบอกตามตรงว่าคุณภาพแบบว่า เห็นนะ คุณภาพเหมือนหนังยางเลยค่ะ แต่เราต้องมาฟังคุณภาพเสียงนะแต่จริงๆแล้วอ่ะเราสามารถเปลี่ยนได้นะคะถ้าเกิดว่าเราใช้ เอ่อ ถอดออกมาจากหูฟังอันไหนก็ได้เอามาเปลี่ยนดู อ่ะเดี๋ยวใส่ลองลองดูคุณภาพเสียงก่อนแล้วเดี๋ยวตัวอ๋อมันมีมาให้เพื่อนๆนี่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  โทษทีค่ะนี่มันมีมาให้ด้วยนี่ปรับขนาดรูเล็กรูใหญ่นะคะตามขนาดหู เรามาดูดีไซน์กันค่ะเพื่อนๆค่ะดูนี่มีลักษณะดีไซน์เหมือนกับรูปทรงของถั่วนะคะแล้วดูนี่ เอ่อ material เนี่ยค่อนข้างมีความเป็นพลาสติกมากเลยนะจ๊ะเห็นไหมเอ่ยแต่ว่าตรงเนี้ยนะคะ เนี่ยเขาแถม spare มาให้นะคะซึ่งสามารถเปลี่ยนได้ตามเอ่อขนาดของหูของแต่ละคนนะคะพลาสติกตัวนี้เป็นเหมือนหนังยางเนี่ยนะคะอ่ะเดี๋ยวใส่เข้าไปในหูก่อนดูว่ามันความรู้สึกยังไง อ่ะ โอเค แล้วเพื่อนๆต่อมามาดูเคสของเคสที่ใช้ชาร์จกันพลาสติกอีกเช่นกันค่ะนะคะซึ่งมันจะแตกต่างกับตัวของ เอ่อ AirPods นะคะเพื่อนๆขาดู AirPods ดิ อันนี้เป็น AirPods รุ่นเอ่อ สองนะเพื่อนๆมันจะมีรุ่นใหม่กว่าอ่ะมันจะมีความ magnetic อ่ะนะฮะ แต่อันนี้หรอ เหมือนตลับแป้งราคาถูกเธอจ๋า แต่ก็โออ่ะโอจ้ะ ลำไยอะไรมากไปของมันถูกอ่ะโอเค นะคะเดี๋ยวเรามา pair กันดูมา pair กับโทรศัพท์นะคะ เอาเป็นสำหรับเอ่อโทรศัพท์ ซึ่งโทรศัพท์ดิฉันใช้สองเครื่องนะคะก็จะมีของเอ่อ Android กับของ Apple นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราลอง pair กับบลูทูธดูนะคะ กับเครื่อง Android ดูซิว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้างเธอ ดูซิว่า connection ของมันจะง่ายไหมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสแกนก่อนนะจ๊ะ ในกล่องนะคะนอกเหนือจากเจ้านี่ที่เขาแถมมาเนี่ยเขาก็จะแถมเออคู่มือการใช้งานมาด้วยนะคะเพื่อนๆก็จะเล็กๆแบบนี้นะคะนี่แล้วก็สายชาร์จเป็น Type C นะคะเพื่อนๆก็เหมือนกับสายชาร์จทั่วไปที่เราใช้กันกับเออ Samsung อะนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะอ่านก่อน manual manual โอเคเดี๋ยวเรามา pair กันดีกว่าอ่ะ pairing so connected อ่ะโอเค connected แล้วเธอจะเดี๋ยวขออนุญาตฟังนะคะฟังเพลง เอาเพลงนี้ก็ได้เพลงผ่องศรีวรนุชนะคะ เพลง เพลงอะไรดีวันเมื่อคืนนั่งฟังเพลงผ่องศรีวรนุชหญิงขายตัวโอ้โหเพลงโคตรเพราะเลยอ่ะ หัวใจ ผ่านความคลั่งไคล้ของผู้ชายมากมายมาก่อน ได้ละได้ละเฮ้ย ทำไมข้างนี้ไม่ได้ยินวะ หรือว่าสงสัยแบตหมดต้องชาร์จ เดี๋ยวค่อยชาร์จฟังก่อนฟังก่อน ข้างนี้ก็โอเคนะ ถึงฉันจะผ่านสงครามหัวใจ ผ่านความคลั่งไคล้ของผู้ชายมากมายมาก่อน เฮ้ย คุณภาพเสียงเพื่อนๆก็ สู้ Apple ไม่ได้หรอกนะคะแต่ว่าก็คือโอเคใช้ได้นะคะในในระดับที่เขาเรียกว่ามันเหมือนกับเออ เสียงพอๆกับคุณภาพเสียงไอหูซาเบาปกตินะคะที่แถมมากับไอพวกเครื่องซัมซุงทั่วไปนะก็ถือว่าโอเคค่ะนะคะแต่ทีนี้ก็คือจะต้อง รอชาร์จนะคะอีกข้างหนึ่งก่อนให้เต็มนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะเพราะว่าใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีในการชาร์จนะคะสึกเพราะว่าเรานี่เปิดออกมาลองเลยไม่ได้ชาร์จเลยก็คือแบตมันมีอยู่แค่อันเดียวคือข้างนี้นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวใส่ขออนุญาตใส่ชาร์จก่อนเพื่อนๆ ไว้เดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อหลังจากที่เราชาร์จเสร็จ อ่ะ เก๋อ่ะ อันนี้ด้วย ถ้า โอเค โอเคนะคะ ชาร์จเสร็จเรียบร้อยสองข้างแบตเต็มแล้ว สี่สิบห้า นาทีผ่านไปเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวมาฟังเพลงกันต่อว่าเสียงของนะคะ เพลงจะเป็นยังไง เดี๋ยวทีนี้เรามาฟังเพลงหนูเอ๋ยบ้าง หนูเอ๋ย ของมันธนานะคะ คุณมันธนาโมรากุลนะจ๊ะ ต้นฉบับของสุนทราภรณ์โอเค
หนูเอ๋ยหนูจงฟังพี่จะสอนพี่จะสั่งหนูจงฟังเอาไว้ให้ดี หนูเอ๋ยสมัยนี้เป็นสมัยที่เอาดีกันด้วยปัญญา หนูอยากซุกซนจงอดจงทนหนูจงท่องวิชา ในภายภาคหน้าจะได้พึ่งวิชาปัญญาจะเฟื่องฟู
เฮ้ย พอสองข้างเพื่อนๆ มันก็โอเคอ่ะ เฮ้ย มันก็ใช้ได้อ่ะเพื่อนๆ แล้วที่สำคัญเนี่ย ถ้ามันหล่นหายอะไรเนี่ย บอกตามตรงว่าก็ถือว่าชิวๆค่ะ ไม่เหมือนกับ e Apple นะคะ หล่นหายทีเรารู้สึกเสียดายตังค์นะคะ แต่ก็คือนะหวังว่ามันคงไม่หล่นหายหรอกนะจ๊ะ แค่นี้แหละนะคะ ไว้เดี๋ยว ดีไม่ดียังไงคุณจะต้องซื้อมาลองกันเองนะจ๊ะ ตัวนี้ค่ะใน Amazon ขายอยู่ สิบแปด ปอนด์นะคะ ที ดับเบิลยู เอช ทู Wireless Earphone นะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ Made in China ค่ะ รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยก่อนที่มันจะทำตัวนี้ออกมานะฮะ เออ มันก็ทำออกมาหลายแบบเหมือนกันนะคะ ที่แบบว่าพยายามที่จะก๊อปนะคะของ Apple หรือว่าของ Samsung นะคะ หลากหลายดีไซน์นะคะ China ต้องยกให้เขาค่ะประเทศจีน สุดยอดค่ะนะคะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้แหละเพื่อนๆนะจ๊ะ วันนี้โชคดีแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะโหแต่ชอบมากเลยบอกว่ามีอะไรยัดอยู่ในหูแบบเนี้ยแล้วก็เดินไปไหนก็นะคะ เป็นแฟชั่นได้อีกแบบบางทีเราอยาก ignore สังคมรอบข้างโดยฉันไม่อยากจะฟังใครทั้งนั้น ฉันก็จะใส่ของฉันแบบนี้ก็เก๋ดีค่ะ ไปแล้วค่ะ วันนี้โชคดีกัน สวัสดีค่ะจุ๊บ